กลายเป็นประเด็นทันทีเมื่อมีแฟนมวยในโลกออนไลน์รายหนึ่งไปโพสต์ข้อความโจมตีแสนชัย PK แสนชัย muay thai ยิมยอดมวยชาวไทยที่ชกในศึกไทยไฟท์มาอย่างยาวนาน โดยแฟนมวยรายดังกล่าวเขียนข้อความให้แสนชัยย้ายไปชกในศึกวันพร้อมทั้งดูถูกถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเป็นเพียงถ้วยที่ไม่มีใครเอาแล้วไปต่อยโชว์ที่วันหน่อยไอ้น้องเวทีที่เราต่อยอยู่ตอนนี้มันกะโหลกกะลาถ้วยแบบนั้นเขาไม่เอาแล้วแฟนมวยรายหนึ่งเขียนข้อความ แน่นอนงานนี้ทำเอายอดมวยชาวไทยถึงกับเดือดทันทีพร้อมทั้งเขียนข้อความตอบกลับว่าอย่าไปด้อยค่าคนอื่นเขาสิถ้วยพระราชทานใครไม่เอาแต่กูเอามึงจบไหม สำหรับโคตรมวยสารคามแสนชัยมีสถิติการชกมาอย่างโชกโชนชนะ 324 แพ้ 41 และเสมอ 6 ครั้งกวาดเข็มขัดแชมป์มากมายรวมถึงแชมป์เวทีมวยลุมพินี 5 รุ่นแชมป์ muay thai สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์เวทและแชมป์ไทยไฟท์